เมื่ออสูรเทวบุตรนนทกถูกพระนารายณ์สังหารและให้มาเกิดใหม่ ได้ลงมาจุติในครรภ์ของนางรัชดาเทวีมเหสีของท้าวลัสเตียนแห่งกรุงลงกาที่ยังไม่มีบุตร หลังจากนั้นนางรัชดาเทวีก็คลอดบุตรออกมาเป็นอสูรยักษ์ มีสิบเศียรสิบพักตร์ยี่สิบกรมีสิบหัวสิบหน้ายี่สิบมือ ลัสเตียนผู้เป็นบิดาจึงตั้งชื่อให้ว่าทศกัณฐ์ แปลว่าผู้มีสิบคอหรือมักจะเรียกว่าทศพักตร์หรือสิบหน้ามีทศเศียรสิบหัวทศกัณฐ์เป็นยักษ์ที่กล้าหาญมีกำลังมาก และเป็นที่รักของลัสเตียนและนางรัชดาผู้เป็นมารดามาก เมื่อทศกัณฐ์เจริญอายุได้สิบสี่ปี จึงได้ไปเรียนศึกษาและฝากตัวเป็นศิษย์ของฤาษีโคบุตร โดยฤาษีโคบุตรได้ถ่ายทอดวิชาให้กับทศกัณฐ์หลายวิชา เช่นวิชาการใช้ศัสตราวุธ การยิงธนูวิชาคาถาอาคมต่างๆ ทศกัณฐ์ก็เรียนรู้สรรพวิชาต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ครั้งหนึ่งทศกัณฐ์ได้เข้าไปเที่ยวในป่า จนไปพบอุทยานของเทพบุตรชื่ออรชุน แต่ทศกัณฐ์ไม่ทราบว่าเป็นสวนของใคร จึงได้เข้าไปเล่นอยู่ในสวนอย่างสนุกสนานและกินผลไม้ในสวนนั้นอย่างเอร็ดอร่อย อรชุนเทพบุตรเป็นเทวดาผู้มีฤทธิเดชทางการยิงธนูมาก เป็นที่เกรงขามของเทวดาทั้งหกชั้นฟ้า ปกติทุกๆเจ็ดวันก็จะออกจากวิมานยอดเขาจักรวาลหรือเขาพระสุเมรุมาชมอุทยานของตน เมื่อครบกำหนดแล้วก็เหาะมาชมอุทยานเช่นเคย แต่เมื่อมาถึงแล้วก็ประหลาดใจเห็นต้นไม้ใบหญ้าถูกหักทำลายจนเกลื่อน เหลือบไปเห็นทศกัณฐ์ที่อยู่ในสวนก็รู้โดยทันทีว่านี่เป็นฝีมือยักษ์ตนนี้แน่ๆจึงร้องถามไปด้วยความโกรธ เอ็งเป็นยักษ์เผ่าพงวงวานใครมาจากแห่งหนตำบลใด ทำไมไม่รู้จักเกรงกลัวกูผู้มีฝีมือธนูล้ำเลิศที่สุด ผู้เป็นเจ้าของอุทยานที่มึงเข้ามาทำลายในวันนี้ วันนี้เห็นทีพระกาฬจะต้องมารับวิญญาณของมึงไป ด้วยถูกกูสังหารเป็นแน่ เมื่อทศกัณฐ์ได้ฟังก็โกรธดั่งไฟเผาจะต่อไป ตัวกูชื่อทศกัณฐ์ลูกท้าวลัสเตียนแห่งลงกาเป็นศิษย์พระฤาษีโคบุตรยานกล้า ว่าแต่เองชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรถึงได้มาบังอาจกับกูถึงเพียงนี้อันกูมาเก็บกินผลพฤกษาหารู้ว่าเป็นสวนของใครไม่ กูเห็นดอกไม้เบ่งบานตระการก็นึกว่าเป็นป่าพนาลี ที่มึงมาอ้างอวดศักดาหารู้ไม่ว่ากูคือพญาราชสีห์ตัวมึงดั่งหนึ่งมฤคีวันนี้กูจะเอาชีวีมึงให้ได้ อรชุนได้ฟังก็โมโหจึงตอบไปว่ากูคือเทพอรชุน แล้วก็รีบเข้าไปต่อสู้กับทศกัณฐ์ทั้งคือรุกรับกันไปสักครู่ก็หยิบธนูออกมาต่อสู้กัน ฝ่ายอรชุนหยิบศรขึ้นผ้าสายแล้วลั่นออกไปลูกธนูกลับกลายเป็นพญานาคใหญ่ เข้าม้วนรัดตัวทศกัณฐ์ไว้แล้วพาเหาะขึ้นไปกลางอากาศ ขณะนั้นพระฤาษีโคบุตรกำลังเข้าฌานสมาธิได้ยินเสียงดังสนั่นมาจากป่า ก็นึกถึงทศกัณฐ์ก็หลับตาทำสมาธิเพ่งไปเห็นทศกัณฐ์ศิษย์รักกำลังได้รับอันตราย ก็เหาะออกจากอาสมตามไป เมื่อฤาษีโคบุตรเหาะมาถึง เห็นทศกัณฐ์เพลียงพล้ำแก่อรชุนถูกศรพญานาครัดแน่นอยู่ ฤาษีจึงเข้าไปถามอรชุนว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไร อรชุนจึงเล่าให้พระฤาษีว่าทศกัณฐ์ยักษ์นี้บังอาจมาลักหักผลไม้ดอกไม้ในอุทยานของตนและยังพูดจาจองหอง จำต้ององค์ได้รับโทษเมื่อฤาษีได้ฟังและด้วยเกรงว่าศิษย์รักจะได้รับอันตราย จึงบอกแก่อรชุนไปว่าการครั้งนี้ทศกัณฐ์ทำผิดจริงโทษทัณฑ์ถึงสิ้นชีวิต แต่เขาเป็นศิษย์ข้ามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยขอให้เห็นแก่ตนไว้ชีวิตยักษ์ตนนี้ด้วยเถิด เมื่ออรชุนเห็นพระฤาษีขอไว้ก็คลายความโกรธลง ยกโทษ ให้ตามที่พระฤาษีขอคลายสรนาคที่มัดตัวทศกัณฐ์ออก แล้วตนเองก็เหาะกลับสู่วิมานบนยอดเขาจักรวาล ส่วนพระฤาษีโคบุตรจึงนำทศกัณฐ์เหาะกลับไปยังอาสมของตน เมื่อพระอิศวรทราบว่าทศกัณฐ์พญายักษ์ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว ตามวาจาสิทธิ์ขององค์พระนารายณ์ ก็เกรงว่าเมื่อพระนารายณ์อวตารลงไปเป็นมนุษย์ปราบยักษ์ตนนี้จะได้รับความลำบาก ด้วยมีพลังฤทธิเดชมากมายนักจึงคิดอุบายให้ท้าวเวสสุยานไปเกิดเป็นอสูรในกรุงลงกา เมื่อพระนารายณ์อวตารจะได้ช่วยเป็นไส้ศึกคอยช่วยฝ่ายพระนารายณ์อวตาร จากนั้นก็สั่งให้เวสสุยานเทวบุตรลงไปเกิดเป็นน้องทศกัณฐ์โดยมีแว่นแก้ววิเศษที่สามารถมองเห็นล่วงรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ทุกที่ราวกับมีตาทิพย์เป็นของวิเศษติดตัวไป และจะเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องไสยเวทและโหราศาสตร์ ทำนายเหตุการณ์ได้ถูกต้องแม่นยำแล้วท้าวเวสสุยานก็จุติขึ้นในครรภ์ของนางรัชดามเหสีของท้าวลัสเตียน นางรัชดาเทวีเมื่อคลอดทศกัณฐ์เป็นยักษ์แล้ว ก็คลอดบุตรชายคนรองออกมาตั้งชื่อว่ากุมภกรรณ มีพละกำลังไม่แพ้พี่ชายแม้แต่น้อยต่อมานางรัชดาก็คลอดบุตรชายออกมาตั้งชื่อว่าพิเภก มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดยิ่งนัก และมีความสามารถด้านโหราศาสตร์ การทำนายอนาคตได้อย่างดียิ่งแต่แตกต่างกับยักษ์พี่น้องตรงที่พิเภกกลับมีพละกำลังฤทธิเดชน้อยกว่า เมื่อเทียบกับพี่น้องร่วมท้องนางรัชดาทุกตน ซึ่งพิเภกมีน้องที่เกิดตามมาอีกคือขอน ทูต ตรีเสียน และนางสำนักขาเป็นน้องสุดท้อง ซึ่งทั้งหมดเป็นลูกของท้าวลัสเตียนทั้งหมด